หวัดดีพี่น้อง หวัดดี สวัสดีตอนเช้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้แม่หมูพามาชมบรรยากาศเนาะพี่น้อง พามาชมบรรยากาศ ตอนเช้า อากาศดีพี่น้องจ๋า มื้อนี้อากาศดี บ่ค่อยฮ้อน มันเป็นสีครึ้มๆ เนาะ มันเป็นสีครึ้มๆ คือฝนสิตก อยู่สมุทรปราการเด้อจ้ะเนี่ย อยู่ซีซีสมุทรปราการเนาะ อากาศสดใส เหมือนอากาศสดใส อากาศครึ้มๆ พี่น้อง บรรยากาศครึ้มๆ เห็นบ่ เบิ่งท้องฟ้า ท้องฟ้าบ่โปร่งเลย แล้วก็เอาทิวต้นไม้สวยๆ มาฝาก ต้นไม้สวยๆ มาฝากพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องนะคะเนาะ ที่นี่สมุทรปราการเลยพี่น้องเด้อ ครับ มีเสียงนก จิกจอกจิกจอกเลย พามาฟังเสียงธรรมชาติพี่น้อง ทางพุ้นเหมือนตะวันจะขึ้น ไปเบิ่งต้นบักม่วงพี่น้อง ลมว่อยๆ อากาศเย็นสบายพี่น้อง เบิ่งนะ อากาศดี พาพี่น้องมาเบิ่ง มาชมบรรยากาศ มาชมต้นไม้นะพี่น้องเนาะ มาชมต้นไม้นะ นกน้อย นกน้อย แม่หมูก็สิพาไปเที่ยวหรือว่าเห็นนั่น สถานที่หม่องใดสวยๆ งามๆ หรือว่าแม่หมูบ่ได้ไปเนาะ แม่หมูก็จะเก็บเอาภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศบ้านๆ เนาะ มาให้พี่น้องได้รับชมพี่น้องจ๋า กับธรรมชาติ ต้นมะขามก็มีพี่น้อง อันนี้อยู่สมุทรปราการเนี่ยพี่น้องเด้อ ที่นี่สมุทรปราการ ฟังเสียงนก มุมนี้อาจจะบ่สวยงามนะพี่น้องเนาะ <laughs> อาจจะบ่สวยงาม แต่ว่าก็อยากให้มาเห็นธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านๆ ตอนเช้า อังคารที่ 18 นะพี่น้องเนาะ วันอังคารที่ 18 มันย่างเข้าหน้าร้อนนะพี่น้องเนาะ ย่างเข้าหน้าร้อนแล้ว แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นครึ้มๆ อากาศมันเป็นครึ้มๆ พี่น้อง สถานีตรงนี้ก็เป็นหม่องที่นั่นแม่หมูทำงานเนาะ แม่หมูทำงานอยู่ที่สมุทรปราการจ้ะ ต้นกิ้งคูน ต้นบักม่วง ต้นบักมี่ พาชมวิวทิวทัศน์ พี่น้องจ๋า นกบินอยู่ท้องฟ้าพี่น้องเห็นบ่ สังเกตดีๆ เด้อจ้ะเด้อ ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง พามาชมบรรยากาศเนาะ ชมบรรยากาศตอนเช้า ว่ามื้อนี้วันอังคาร อังคารที่ 18 พี่น้องจ๋า ว่าเป็นจั่งใด ปกติมาเช้ามานี่สิอากาศร้อนเนาะ อากาศร้อน แดดออกแล้ว แต่ว่ามื้อนี้บ่มีแดด บ่มีแดด มันเป็นครึ้มๆ คล้ายๆ ฝนสิตกอะนะ ก็เลยเก็บภาพมาให้พี่น้องได้รับชมนำเนาะ เสียงนกกาเว้า เสียงนกกาเว้าฮ้อง แล้วก็ธรรมชาติ เสียงนกอีกหลายอย่างนะพี่น้องเนาะ ชมเด้อพี่น้อง ท้องฟ้า เมฆกำลังลอย เห็นบ่ คล้ายๆ กับว่ามันสิมีลมเนาะ มันสิมีลม มีฝน เห็นบ่ น้องเห็นบ่ ให้พี่น้องรับชม เมฆลอยจ้ะพี่น้อง คล้ายๆ กับว่าก้อนเมฆบ่ เมฆก้อนบักใหญ่กำลังเคลื่อนมาพี่น้อง สีขาวๆ ดำๆ น่ะเนาะ กำลังจะปิด เห็นมาเลย มาใกล้ๆ พี่น้องจ้า นั่นน่ะ กำลังสิบดบังเนาะ เมฆก้อนนี้กำลังสิบดบัง บดบังแสงสว่างพี่น้อง มาแล้ว นกก็บินว่อนพี่น้องจ้ะ นกก็บินว่อนเลย แล้วก้อนบักใหญ่เห็นบ่พี่น้อง มุมนี่กำลังไหลมา แต่ปกตินี่ถ้านั่น บรรยากาศมันดีเนาะ ถ้าบ่มีอันนี้มันก็สิ เมฆก็สินิ่งเนาะ เฮาสิมองบ่เห็น มันก็สิสว่างเนาะ มันก็สิว่างสดใส แต่มื้อนี้เห็นบ่พี่น้อง เมฆกำลังไหลมา มีเครื่องบินนำ <laughs> แล้วสำหรับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากมาย แม่หมูเขื่อนลำปาวเด้อจ้ะเด้อ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องเลยเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า โอ้ ธรรมชาติสวยงามเสมอนะพี่น้องเนาะ